นะทุกข์ทางใจเครียดวิตกกังวลหวั่นกลัวโน่นนี่นั่นนะเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นเป็นทุกข์กับเรื่องนี้ ก็เหมือนกันแหละก็คือเกิดจากตัณหาเกิดจากความรักทีนี้ตัณหาก็มีหลายอาการภาษาไทยเราอาจจะเรียกความรักความติดข้องความยินดีความเพลิดเพลินความคาดหวังความอยากอ่าก็แล้วแต่จะพูดเนาะอาการมันก็คืออาการพวกนี้แนวนี้ซึ่งพวกเราก็พอเข้าใจอยู่พระพุทธเจ้าใช้คำเดียวคือ ตัณหา นะได้แก่กามตัณหาติดใจยินดีพอใจในกามคุณต่างๆรูปสวยๆเสียงเพราะๆเนี่ย นะเราก็ทุกข์ได้ นะแบบนี้กามตัณหาภวตัณหา อยาก ได้ภาวะนี้ภาวะนี้ให้มันเป็นอยู่ให้มันคงที่ให้มันอยู่ตลอดไปมันเป็นคอมฟอร์ตโซนเนี่ยก็อยากอันนี้ก็ก่อให้เกิดทุกข์ทางใจได้นะวิภวตัณหาอยากไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยินดีเพลินที่มันจะไม่มีคนนี้ไม่มีคนนั้นมานะก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ เราก็ไปดูเอาในชีวิตประจำวันซึ่งมีเยอะเหลือเกินอันนี้นะ เราก็โทมนัสอยู่เรื่อยๆเช่นพวกกามตัณหาเนี่ยเราติดข้องอันใดอันหนึ่ง นะเราก็ทุกข์ได้เยอะแหละอย่างเช่นว่าสมมุติเรามีสองอันเพราะว่าในโลกเขามีสองอันเนาะ มีสองอันอย่างสมมุติว่ามันมีอันนี้ คือนาฬิกานะ อันนี้คือหนังสืออย่างนี้มีสองอัน ในโลกส่วนใหญ่เขาจะเป็นคู่ๆแบบนี้นะทีนี้ ความต้องการของเราหรือความอยากความชอบพอใจของเราเราพอใจอันนี้อยากได้อันนี้ชอบอันนี้ พอเราชอบอันนี้อยากได้แต่อันนี้จ้องจะเอาแต่อันนี้ อีกอันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมาจริงๆเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขามีสองอัน แต่พอเราจ้องจะเอาแต่อันนี้เกิดปัญหาไหมครับ เกิดปัญหา ก็คือ เราก็จะไม่ชอบอันนี้ก็เกิดทุกข์แล้วทีนี้อันนี้ก็หาไม่ค่อยจะได้เอาไม่ค่อยอยู่อีกทีนี้มีคนมาแย่งกันเยอะก็ทุกข์ไปเรื่อยๆนี่พอเข้าใจไหมแบบนี้นะโดยมากเนี่ยแบบนี้จะเยอะแหละ นะเพราะว่าเราจ้องจะเอาอันหนึ่งเป็นพวกกามตัณหานะเราจ้องจะเอาแต่ ความสุขเนี่ยความทุกข์ไม่เอาจริงๆสุขกับทุกข์เนี่ย เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับมันแค่เวทนาเกิดดับเฉยๆแต่พอเราจ้องจะเอาแต่ ความสุข ก็ทุกข์แล้วเพราะทุกข์เราจะไม่เอาเราก็หวั่นกลัวความทุกข์ทั้งๆที่ทุกข์ยังไม่เกิดก็รู้สึกทุกข์แล้วถ้าทุกข์เกิด นึกไว้แล้ว <laughs> อย่างนี้ทุกข์หนักกว่าเดิมบางคนไม่ต้องการโดนด่าไม่ต้องการโดนนินทานะต้องการแต่คำชมจะเอาแต่ความชมแต่จริงๆโดนชมและโดนด่ามันเป็นของต้องมีอยู่เป็นเรื่องธรรมชาติแต่เขา มั่วแล้วเขาจ้องจะเอาเนี่ยเห็นไหมจ้องจะเอาแต่โดนชมนะ อย่างนี้พอโดนด่าขึ้นมาโอ้คิดไว้แล้วไม่น่าโดนเลยก็ทุกข์หนักกว่าเดิมจริงๆก่อนจะโดนเนี่ย หวั่นใจไว้แล้วเนี่ยเป็นซะอย่างนี้ เคยเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ เป็นบ่อยนะก็เกิดขึ้นได้เพราะ ตัณหาคือกามตัณหาคือจ้องจะเอาอันใดอันหนึ่งนั่นเอง